คุณผู้ชมครับคดีการฆาตกรรมเสี่ยต้นนักธุรกิจสปานะครับต้องแยกออกเป็น2คดีคือคดีจ้างวานฆ่าที่มีเจ๊มดเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญแล้วก็คดีลอบยิงที่เกิดขึ้นก่อนอันนั้นยังคงตามหาตัวมือปืนอยู่ณขณะนี้นะครับเรื่องของคดีจ้างวานฆ่าวันนี้ความคืบหน้าก็คือทางหลวงพ่อวสันต์ซึ่งเป็นพ่อของเสี่ยต้นไปพร้อมกับทนายความแล้วก็น้องสาวเสี่ยต้นนะครับที่ศาลฮะโดยไปขอถ่ายเอกสารการฝากขังผู้ต้องหาทั้ง3คนครับโดยวันนี้ไปกันที่ศาลอาญานะครับรัชดายื่นขอถ่ายเอกสารการฝากขัง ของเจ๊มดภรรยาของเสี่ยต้น พร้อมกับพวกรวม3คนในคดีจ้างวานฆ่านายพิชิตหรือเสี่ยต้นต่อศาลโดยหลวงพ่อวสันต์กล่าวสั้นๆแบบนี้นะครับว่าวันนี้มาเพื่อยื่นคำร้องขอเอกสารการฝากขังผู้ต้องขังทั้ง3คนในคดีจ้างวานฆ่า หลวงพ่อบอกนะครับว่าหลวงพ่อเนี่ยรักเขาเหมือนลูกหมายถึงว่ารักเจ๊มดเนี่ยเหมือนลูกสิ่งที่ได้กระทำไปก็ให้การรับสารภาพโทษจะได้เบาลงแต่หลวงพ่อก็อโหสิกรรมให้แล้วกรรมมันพาไปก็ต้องเป็นไปตามกรรมนี่นะครับเป็นความคืบหน้าเรื่องนี้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของศพเสี่ยต้นคุณผู้ชมคือมันมีความน่ากังขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางญาติของตัวเสี่ยต้นญาติตัวเสี่ยต้นบอกว่าเอ๊ะทำไมสภาพศพมันดำนะครับเล็บมือเล็บเท้าดำตัวดำคือแบบนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นหรือเปล่าว่าตายโดยผิดธรรมชาติแล้วที่สำคัญเนี่ยทำไมถึงรีบที่จะประกอบพิธีทางศาสนาไม่มีการชันสูตรพลิกศพก่อนทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำกันได้ไหมคดีใหญ่อย่างแอมไซยาไนด์ครั้งนั้นเนี่ยเขามีการปรับแนวทางกันใหม่เลยนะถ้าศพไหนที่เสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติจะต้องมีการชันสูตรพลิกศพทุกรายแต่ทำไมเรื่องนี้ถึงไม่ชันสูตรก็เลยเป็นคำถามเมื่อวานฮะผู้รู้กูรูกฎหมายหลายคนออกมาตั้งข้อสังเกตเลยอย่างล่าสุดทนายเดชากิติวิทยานันท์บอกแบบนี้ตั้งข้อสังเกตเอ๊ะทำไมตายผิดธรรมชาติไม่มีการชันสูตรพลิกศพตำรวจในพื้นที่เนี่ย สะเพร่าหรือเปล่าตำรวจในพื้นที่ต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยไหมอันนี้ทนายเดชา ผู้การแต้มนะครับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกว่าโอ้โหนี่พอมันไปสมทบกับพฤติกรรมการแบ่งแยกมรดกในขณะที่ยังไม่มีการชันสูตรกันเลยเนี่ยมันยิ่งเข้าเขาว่ามีเจตนาไม่อยากให้เกิดการชันสูตรเรื่องเปล่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงดูกันหน่อยนะครับถ้าเราดูข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญอย่างผู้การแต้มเนี่ยนะครับท่านก็บอกแบบนี้ว่างานนี้ตำรวจและหมอเนี่ยพลาดแน่ๆเพราะเวลาการตายผิดธรรมชาติมันต้องมีการชันสูตรพลิกศพนะฮะ เมื่อตำรวจกับหมอไปชันสูตรตัวผู้การแต้มคิดว่าเขาคงไปดูแค่สภาพร่างกายภายนอกหรือเปล่าว่ามีการถูกทำร้ายไหมมีร่องรอยพิรุธไหมมีหลักฐานว่าทำให้ตายหรือเปล่าแต่ถ้ามีคนไปคัดค้านเนี่ยหมอก็ต้องส่งศพไปผ่าพิสูจน์หาพยานหลักฐาน ด้านทนายเดชาครับย้ำถึงความสำคัญของกฎหมายชันสูตรพลิกศพที่เขียนเอาไว้ชัดเจนฮะทนายเดชาบอกแบบนี้ฮะ การตายโดยไม่ปรากฏสาเหตุหรือไม่ชัดเจนมันต้องทำการชันสูตรพลิกศพตำรวจจะมาใช้ดุลพินิจว่าญาติไม่เอาเรื่องไม่ได้ไม่งั้นจะกลายเป็นช่องทางทำลายหลักฐานและอำพรางคดี พร้อมทั้งตั้งคำถามตรงไปยังโรงพักยางศรีสุราษฎร์เลยฮะว่านี่บกพร่องต่อหน้าที่หรือเปล่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือไม่มักง่ายหรือไม่ทนายเดชาใช้คำนี้แล้วมีคดีที่เคยถูกลอบยิงที่วังทองหลางเนี่ยญาติกับเพื่อนฝูงก็แจ้งอยู่คดีมันก็ค้างคาอยู่ทำไมถึงไม่ยอมชันสูตรพลิกศพ ประเด็นนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับว่าทำไมครอบครัวถึงไม่ติดใจเรื่องการชันสูตรพลิกศพก่อนหน้านี้เราไปพบข้อมูลแบบนี้ผ่านหลวงพ่อวสันต์พ่อของเสี่ยต้น ว่าจริงๆหลวงพ่อเนี่ยก็อยากจะชันสูตรพลิกศพนะแต่มันมีการต่อรองกันไงเสนอตัวเงินกันมา 2-3 ล้านบาทจากเงินประกัน ถึงขั้นพาหลวงพ่อไปลงบันทึกข้อตกลงกับตำรวจเอาไว้เลยไปเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้ หลวงพ่อเนี่ยเปิดเผยผ่านรายการโหนกระแสเมื่อวานของคุณหนุ่มกรรชัยสั้นๆ เขาบอกว่าถ้าเอาศพไปพิสูจน์แล้วมีสารกระตุ้น จะไม่ได้รับเงินประกันถ้าไม่ไปพิสูจน์เนี่ยเดี๋ยวจะเอาเงินมาให้ 2-3 ล้าน จากเงินประกันที่อาจจะได้รับมากถึง16ล้านบาทนะฮะโดยหลวงพ่อวสันต์ก็บอกว่าแม้ตนจะไม่เชื่อแต่ก็คล้อยตามเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไม่มีปัจจัยที่จะทำเรื่องการชันสูตรแล้วเรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาว่าเหตุใดถึงไม่มีการชันสูตรแล้วใครจะต้องรับผิดชอบต่อเรื่องดังกล่าวตำรวจที่สน.ยางศรีสุราษฎร์ไหมหรือหมอที่ไปดูศพและจะต้องมีคำอธิบายในเรื่องนี้ยังไงและยังเป็นคำถามอีกว่าสุดท้ายถ้ามีการชันสูตรจริงๆผลออกมาจากกระดูกแล้วเนี่ยประกันจะจ่ายเงินหรือเปล่าที่เป็นเงินประกันกว่า16ล้านบาทเนี่ยนะครับ